สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะศิริพรสาขากรุงเทพนะคะ มาส่งรถที่ลำพูนค่ะ บ้านแป้นนะคะ ค่ะ นี่นะคะรถ อีซูซุค่ะ คันนี้นะคะ สวยๆ เท่ๆ คันนี้เลยนะคะ มาส่งให้คุณพ่อนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนศิริพรนะคะ
ครับผม
เรามีหลายสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ เชียงใหม่ลำพูนนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะสอบถามนิดนึงคุณพ่อเคยเห็นรถคันนี้หรือยัง
ครับผม ยังเลยครับผม
ยังอันนี้ก็เพิ่งเจอเลยนะคะเพิ่งเห็นว่าชอบไหมคะ
ครับผม ชอบครับผม
ชอบนะคะ แล้วจัดสัญญาผ่านยากไหมคะ
ครับผม ไม่ยากครับผม
จัดกี่วันคะคุณพ่อ
แค่วันเดียวครับผม
วันเดียวก็ผ่านเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ยังไงนะคะก็น้องนกก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้คุณพ่อนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็ส่วนเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
ถ้ามีอะไรคุณพ่อหนูมีสาขาลำพูนด้วยเชียงใหม่ด้วย
ครับผม
พ่ออยู่ที่ลำพูนเนาะ
ลำพูนครับผม
ที่บ้านแป้นลำพูนนะคะ ค่ะยังไงก็ขอให้คุณพ่อขับรถปลอดภัยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอให้คุณพ่อค้าขายเจริญรุ่งเรืองกิจการร่ำรวยนะคะ
ครับผม
คุณพ่อ
ครับผม
หมันๆนะคะ คุณพ่อ
ครับผม
อย่าลืมนะคะเลข
ครับผม
เผื่อคุณพ่อจะได้รางวัลนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม